เลือกทำในขณะที่ผิวแห้งหรือในขณะที่แดดจ้า ทำพื้นผิวให้หยาบและพื้นผิวต้องสะอาด ใช้ตะไบหรือวัสดุอื่นๆ ขูดพื้นผิวให้มีริ้วรอยหรือหยาบให้มากที่สุด กดแผ่นสังกะสีลงไปหรือแคะรอบๆเพื่อให้มีช่องว่างรอบๆหัวน็อต อัดกาวลงไปรอบๆหัวน็อตเพื่อให้กาวถูกอัดลงไปด้านล่างให้มากที่สุด ทำการทากาวรอบๆหัวน็อต วางตาข่ายทับลงไป ทำการรีดตาข่ายให้จมลงไปบนเนื้อกาว จุดไหนที่โก่งตัวให้ทำการตัดด้วยกรรไกรได้ เมื่อแห้งดีแล้วให้ทำการทากาวปิดทับตาข่ายอย่างทั่วถึงอีกครั้งหนึ่ง ผสมกาวกับทรายในอัตราส่วนกาว1ส่วนทรายทั่วไป ขนาดใดก็ได้ประมาณ 3-4 ส่วน ให้ทาในขณะที่พื้นผิวแห้งดีแล้ว ทำการทาเลยขอบของกาวเดิมและทาให้หนามากกว่า 5 มิล ในช่วง 3-4 ชั่วโมงแรกไม่ควรให้กาวสัมผัสกับน้ำ กาวจะใช้เวลาในการเซ็ตตัวอย่างเต็มที่ภายใน 3 วัน เมื่อแห้งเต็มที่แล้วกาวจะแข็งเหมือนคอนกรีต กาวผสมทรายที่ปิดอยู่ด้านบนจะทำหน้าที่รับแสงแดดและความร้อนแทนกาวที่อยู่ด้านล่างวิธีการนี้สามารถใช้ได้กับการรั่วที่ตำแหน่งหัวน็อตทุกชนิด